สวัสดีครับ ผมเต้บางบัวทองนะครับ วันนี้มาดูเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแม่ทัพนะครับ ก็เป็นเหรียญบล็อกมีดาวนะครับ ด้านหลังมีดาวประมาณนี้นะครับ ออกประมาณปี 2511 นะ หน้าตาเหรียญคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะครับ จุดพิจารณาสำหรับผมนะครับ ผมจะจดจำพิมพ์ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ดูแม่พิมพ์ด้านหน้านะ ดูพื้นความเรียบตึงของเหรียญนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ จะต้องไม่มีเม็ดตานะครับ ถ้ามีเม็ดตาจะเป็นรุ่นเสริมนะครับ จะยังไม่นิยมเล่นหากันนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ไม่ผิดเพี้ยนนะ ก็พื้นหลังด้านหลังของหลวงพ่อนะครับ พื้นเหรียญนะ เรียบตึงนะครับ เอียงดูความเรียบตึงของพื้นเหรียญนะ นี่ครับ ลองเอียงๆดูนะครับ จะมีเส้นสาดกระจายนะครับ เกิดจากตอนปั๊มเหรียญนะ ในความเข้าใจของผมนะ มีความเรียบตึงนะครับ ลักษณะฟอนต์ตัวอักษรของเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ จะไม่คมตั้งเป็นสันมากนะครับ แต่จะมีมิตินะครับ ลึกคมชัดนะ เรียบตึงมีมิติมากๆนะครับ ดูนะ มิติของเหรียญนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆการแกะนูนต่ำนะ แต่คมเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะ ก็จุดสำคัญบริเวณด้านหน้านะครับ ผมสังเกตลักษณะของทรงหูนะครับ หูจะไม่กว้างมากเกินไปนะ เป็นทรงขึ้นประมาณนี้นะครับ ตรงแม่พิมพ์ตรงบริเวณหูนะ จะไม่ตื้นเบอร์นะครับ มีความลึกมีมิตินะครับ รูเจาะไม่กว้างเกินไปนะครับ เนี่ยขนาดจะพอๆกับห่วงเหรียญเลยนะ กรณีที่มีห่วงเหรียญมาด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ คร่าวๆด้านหน้าเหรียญจะเป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพลิกไปดูด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับ มีแยกคร่าวๆก็คือเป็นพิมพ์มีดาวและพิมพ์ไม่มีดาวนะครับ พิมพ์มีดาวก็จะแยกย่อยออกไปเป็นหลายๆพิมพ์อีกนะครับ เหรียญในคลิปนะครับ เป็นพิมพ์ดาวใหญ่นะ ดาวดวงกลางนะครับ ปลายจะแหลมขึ้นไปชนกับบริเวณสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นพิมพ์ดาวใหญ่นะ เนี่ยวิธีสังเกตพิมพ์คร่าวๆนะครับ แล้วก็ดูธรรมชาติความเรียบตึงของเหรียญ การปั๊มกระแสไหลๆนะครับ ด้านข้างนะ เหรียญมีมิติมากนะครับ สันขอบเหรียญนะครับ ตั้งเป็นสันเลยนะครับ ไม่ตื้นเบอร์นะ เหรียญรุ่นแม่ทัพนะครับ การปั๊มกระแสไหลๆนะครับ เป็นจุดพิจารณาเกแท้ได้นะ ในความเข้าใจของผมนะครับ และในธรรมชาติของเหรียญรุ่นแม่ทัพนะครับ อาจจะมีปั๊มเขยื้อนนะครับ เป็นร่องลึกๆแบบนี้นะ บริเวณด้านหลังนะครับ จะทำให้เกิดครีบปิ้นอย่างนี้นะครับ ตรงร่องบริเวณแบบนี้นะครับ จะต้องลึกๆนะ คมชัดนะครับ ไม่เป็นคลื่นด้านในนะ เป็นร่องลึกๆนะครับ เป็นธรรมชาติในการพิจารณาเกแท้ได้ด้วยนะ ครีบปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไล่ดูธรรมชาติความเรียบตึงบริเวณพื้นเหรียญนะครับ แล้วก็จุดสำคัญด้านหลังนะ ผมจะสังเกตลักษณะของหูเหรียญนะครับ หูเหรียญจะไม่ตื้นเบอร์นะครับ มีการเจาะทะลุปิ้นทีเดียวนะ ทำให้มีครีบโลหะประมาณนี้นะครับ เป็นจุดพิจารณาธรรมชาติของเหรียญได้จุดหนึ่งนะครับ ครีบปิ้นคล้ายๆกับฝากระป๋องนมนะครับ เวลาใช้ของมีคมงัดนะ จะมีเศษโลหะแบบนี้นะครับ ปิ้นคมๆนะ ครีบปิ้นด้านบนเหรียญก็ใช้พิจารณาได้นะครับ ดูความเรียบตึงประกอบด้วยนะครับ แล้วก็ดูครีบปิ้น คร่าวๆหน้าหลังเหรียญก็เป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพลิกไปดูที่ตัวตัดนะ จากหน้าเหรียญมาขวามือนะครับ ตัวตัดเป็นลักษณะประมาณนี้นะ นี่ครับ ตัวตัดนะเป็นคลื่นๆนะ มีฉีกขาดแบบนี้นะ พิจารณาง่ายเลยนะครับ ในเหรียญรุ่นแม่ทัพนะ ไล่ลงมาในบาเหรียญฉีกขาดนะครับ เหรียญตัวตัดปี 11นะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ยครับร่องฟันตัดนะครับ ไล่มาด้านก้นนะ ตัวตัดไม่คมมากจนเกินไปนะร่องฟันแบบนี้นะครับ จากหน้าเหรียญไปซ้ายมือนะครับ ตัวตัดเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ มีฉีกขาดนะครับ เป็นธรรมชาตินะ ฉีกซ้ายๆแบบนี้นะครับ ในความเข้าใจของผมนะครับ เป็นจุดพิจารณาเก๊แท้ได้ดีมากๆนะครับ การตัดลักษณะแบบนี้นะ แต่ก็ต้องสังเกตพิมพ์โดยรวมมาด้วยนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงมีเก๊หลายฝีมือมากนะครับ ร่องฟันบริเวณหัวมุมที่โค้งนะครับ แบบนี้นะครับ มีฉีกขาดนะ เข้าใจง่ายนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแม่ทัพนะครับพี่ท่านใดมีนะครับเหรียญหน้าตาประมาณนี้นะครับ ยินดีรับเช่านะ ส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับ ที่ Line ID @tay5051 นะครับ มีตัวแอดด้านหน้านะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ ยินดีรับเช่าทุกรุ่นนะครับ ที่ทันหลวงพ่อนะ รับเช่าทุกสภาพที่มีมุมนะครับ สวยๆดันราคาให้นะสำหรับเหรียญแม่ทัพนะครับ ก็ราคาตอนนี้นะครับอยู่พันปลายถึงหมื่นนะครับ สวยจริงๆขึ้นหมื่นนะเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ สวยๆนะครับ ดันราคาให้สูงนะครับ ก็พี่ท่านใดมีนะ ลองส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับ Line ID @tay5051 นะครับ มีตัวแอดด้านหน้านะ เต้บางบัวทองนะครับ ขอบคุณครับ